แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมนะครับการคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้เราอยู่ในเกม Solar Smash นะฮะวันนี้ผมจะมาพามาดูโลกผีนะครับที่ผมทำตั้งนานนะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวผมสอนทำนะครับ สมมตินะตอนที่เราเพิ่งเข้าเกมเราก็จะกดไปกดอะไรก็ไม่รู้ผมลืมละ ให้เราพอเราเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมให้เรากดไปรูปปลาหมึกยักษ์เนี่ย รูปไอตัวม่วงๆนะฮะ กดไป ใช้ตัวนี้แหละทำลายดาวโลกนะฮะ นี่ พอมันขึ้นรูปหมัดไอตรงข้างล่างสำเร็จเลย ตรงนี้ ตรงนี้ประมาณตรงนี้ได้แหละ ที่มันขึ้น achievement อะไรไม่รู้อะนั่นแหละคือท่านผู้ชมทำสำเร็จนะฮะ อันนี้ผมเอามาจากช่องอื่นนะ <laughs> แต่ไม่ใช่ช่องเพื่อนผมนะฮะช่องซอฟต์เดียวไม่ใช่นะ ผมเพิ่งไปเห็นคลิปทำ intro ของเขาคือแบบโหโคตรเจ๋งอะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะแบบขึ้นไอ้รูปหมัดอะ รูปหมัดตรงเนี้ย ก็คือปลดล็อกเหมือนปลดล็อก achievement โอ้ย นี่ อะไรวะเนี่ย นี่นะฮะทำอะไรไปเรื่อยๆเรื่อยๆกว่ามันจะแบบ โคตรแบนแต่เละแต่ คือแบบจนกว่าโลกมันจะโคตรเละอะ เดี๋ยวเรามาดูโลกผีกันดีกว่า นี่คือมันแบบสวยมากเลยนะฮะเดี๋ยว นี่ไม่หรือไปมันไม่มีผลนี่หว่า ดูนะเดี๋ยวผมยิงเลเซอร์ให้ดู ปรับขนาดก่อน นี่สีม่วงก็ต้องเอาสีม่วงด้วยนี่ นี่นะมันก็จะบุบไปอย่างนี้ใช่ไหม แล้วโอ้นี่ งี้งี้เอา โอ้ลืมแก้ไขตรงนี้นี่หว่า ว่าอยู่ทำไมเปียกๆโอ้ลืมปรับทุกวันเลย นี่นะคะแล้วก็เข้ามาดูสำรวจโลกผี ก็จริงแหละมันเป็นผีอ่ะมันจะมีคนได้ไง ก็ตามชื่อ นี่นะฮะนี่แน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 ่ เงี้ยวงอแห่งเท่ ผมชอบมากเลย มันบุบ
แต่ว่าโลกโดนัทนี่เราทำไม่ได้เลย
ใช่เราต้องทำเหมือนคล้ายๆโลกแบนเลยนี่
แล้วก็ต่อสู้กลางกลางตรงกลางใหญ่ๆ ได้โลกโดนัท กดมีทำโลก
สมมตินะเดี๋ยวผมสอนทำโลก โอ้โหโฆษณา โอ้โฆษณาโหดร้าย
ทำพิมพ์รูป
โอเคเดี๋ยวผมมาสอนทำเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยว สิ โอเคแล้วก็ทำไปให้มันเหมือนกับ ทำเป็นโลกแบนนะฮะโลกแบนโลกแบน ถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ว่าทำยังไง อาจจะแบบไม่เชื่อช่องไม่ดังเท่ากับไม่น่าเชื่อถือ อาจจะท่านผู้ชมไปดูช่องแตงโฟชิงได้นะฮะช่อง2 ล้านซับ ไม่ใช่ช่องผมนะ ไม่ใช่ช่องผมนะช่อง Thanks for watching อ่ะ เขาก็ทำคลิปไม่มีคำหยาบอะโคตรดี พี่พจน์พาซ่าก็เหมือนกันแหละ
ว่า
ทำคลิป Free Fire ไม่มีคำหยาบเลยสองคนเนี้ยแนะนำให้ดูนะสนุกด้วย
ใช่
สนุกไม่พอยังแบบไม่มีคำหยาบเหมาะสำหรับเด็กนะฮะ แล้วก็รีบทำก่อนเถอะตอนนี้
สำหรับคนอายุต่ำ
ใช่เหมาะสำหรับเด็กๆเด็กๆจะชอบ น่าจะชอบ โอ้ โอ้ย ตรงนี้ลืมเคลียร์ครับท่านผู้ชม หนักเลยแหละจังหวะนี้ มันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไงไม่รู้ นี่ นี่กด stop นี่กด stop ตรงนี้อ่ะ แล้วก็ฉีดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะภาพอาจจะดีกว่านะ ชิงนี่เหมือนแสงระเบิดเลยชอบมาก นี่ นานหน่อยนะฮะท่านผู้ชมจังหวะตรงเนี้ย ปิ้ว ปิ้ว ปิ้วสีลูกเลยช่างมันทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ
ซึ่งก็จะทำรูปโดนัท
แต่ก็ไม่ชอบรูปอ่ะพอได้ลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็กด reset มันจะเป็นโลกแบนๆใช่ไหมแต่ถ้าเราอยากทำโลกโดนัทก็ทำแบบนี้เหมือนกันแหละแล้วก็เจาะรูตรงกลางไปเลยโอ้ยโคตรแสบตา กว้างหน่อย กว้างถ้าทำได้กดปุ๊บมันจะเหมือนโดนัทเลยอ่ะ
ได้ยังอ่ะ
ไม่ได้ <laughs> อ่ะช่างมันอ่ะสุ่มอ่ะช่างมันเถอะ เรามาเปลี่ยนเรื่องเป็นมาเล่นกันสนุกสนุกดีกว่า เหมือนจำได้ว่าตรงไหนนะที่มันจะยิงต่อสู้กัน หมัดเทวดาหมัดไฟถ้าเรากดรัวๆอย่างเงี้ย อ่ะอีปีศาจม่วงเฮ้ยเพิ่งเห็น คือแบบโคตรแสบตาท่านผู้ชมคลิปนี้ต้องปรับ เดี๋ยวตอนต้นคลิปเดี๋ยวผมขึ้นคำเตือนไว้ให้คลิปนี้ ให้ปรับแสงเบาๆหน่อย เพราะมันจะมีอยู่ฉากหนึ่ง แสงโคตรสว่างเนี่ยเห็นไหมมันสว่างเกินไป ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เกมนี้นะฮะ ใครอยากเอามาเล่นก็เล่นได้แหละเกมเนี้ย นี่เดี๋ยวผมสอนตัดไอตัวบักนอนนี่นะฮะบักนอนตะขาบ มาดิเร็วๆเว้ย ทำงานชักช้าอยู่ด้วย เอ้ยรีบตัดรีบตัดตัดแล้วพวกตัดตัดตัด
เฮ้ย ได้โลกโดนัทแล้ว
เฮ้ยไหน
ได้แล้ว
เย้
ในที่สุด
เย้
ไม่เป็นไรมันไปยืนที่โลกแต่ประหลาดแล้วสร้างยาก
นี่ก่อนหน้านี้นะครับผมทำไปแล้วมันไม่ได้สักที
คนไหน กูเกิลนะ แนะนำให้ปิดอินเทอร์เน็ตก่อน
แนะนำนะครับเกมนี้อ่ะถ้าเราจะเล่นเราก็เลื่อนปัดลงมาเลย นี่ปิดเน็ตนะฮะ มันจะไม่มีโฆษณามาขึ้นก็ไม่รบกวนผมเช่นกัน
โอ้ประเทศไทยใหญ่ขึ้นจริงด้วย ประเทศไทยใหญ่มาก ใหญ่ขึ้น
ไม่มีนายกก็คงแผ่นดินเจริญไปนานเลย
โอ้โห ประชากรอย่างเยอะ ขอโทษ จะได้รีบแก้ให้
น้องชายผมทำโลกแบนได้นะฮะ
และโลกโดนัทด้วย ทำรูให้ไปถึงขอบสีดำดำที่สุดนะ ทำเป็นโลกเป็นแล้วก็ขอบ เอาทำให้ถึงขอบดำๆแล้วก็ทุกคนก็ได้โลกโดนัทแล้วในที่สุด โอเคได้เวลานะ
เฮ้ยเห็นน้ำแข็งได้ไหม อุ้ยได้ด้วย
นี่แหละ
สวย
เราได้ของไว้ไป
นี่ควรปรับแสงเบาๆนะฮะ
โอ้โหใหญ่ขึ้นจริงด้วยประเทศไทยใหญ่
คลิปนี้อาจจะโดนแบนใน
ใหญ่
YouTube นะฮะเพราะแสงมันเยอะเกินไปอาจจะทำให้เด็กสลบไปก็ได้ มันปิกาจูตอนหนึ่งอ่ะมันเคยออกข่าวด้วยนะที่ต่างประเทศญี่ปุ่นอ่ะที่ญี่ปุ่นอ่ะ มันออกข่าวว่ามันมีอยู่ตอนหนึ่งอ่ะคือทำให้เด็กๆอ่ะช็อกเลยอ่ะ คือทำให้เด็กๆแบบเกือบเสียชีวิตเลยก็ว่าได้ เกือบสลบอ่ะ ประมาณนั้นนะฮะคือ มันเป็นแบบมีฉากหนึ่งนะฮะมันพิกาจูมันปล่อย แสงไฟฟ้าแล้วภาพในทีวีเนี่ยคือเป็นภาพสีฟ้ากับสีแดงกระพริบกระพริบสลับกันไปสลับกันมาทำให้เด็กๆเกือบสลบนะฮะ พาเข้าโรงพยาบาลเกือบหมื่นนะฮะเกือบหมื่นได้
หรือว่าหมื่น
ชิบหาย
หรือว่าหมื่น
ผมขอโทษที่พูดคำหยาบฮะ
หรือว่าเป็นหมื่น
ตายแล้วต้องทำอีกนานเลยเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมทำแบบแบนนะฮะแบบไอเนี้ยแบบเหมือนจานอะแต่ยังไม่ได้แบนนะฮะโอเคไปดูกันเลย อันนี้ผมก็ได้อย่างนี้มาแล้วนะฮะกด reset ก่อน
ใกล้ ใกล้ฮาวายพอดี โอ้โหฮาวายนี่อย่างใหญ่
ไม่นะ ผมติดลิขสิทธิ์เลยท่าน YouTube ผมบูชา อ้าว
เตรียมเรียนหนังสือเด้อ
ทำไมมันเป็นแบนนะ
จบก่อน
ผมต้องการโลกโดนัท ลายทิ้ง วายกากากากโลกกากากคือ เนี่ยประชากรมีอยู่500 ล้านคนเองอะ กาก
โอเค
ได้ไหมนะกาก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  ลงนี้สิ
โอ้โห
ผมได้โลกแบนมาแล้วนะคะเป็นไงมั่ง จะตายอ่ะ จะทำลายทิ้งเหลือเกิน
หยุดเวลาหยุดเวลา
ดวงจันทร์จันจัน อ่ะแล้วถ้า เดี๋ยวผม reset ก่อนนะฮะ เป็นโลกแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็เอาเจ้าอันนี้ดวงจันทร์มาชนกับดวงจันทร์
เนี่ย
เป็นยังไงไปดูกันเลย โอ้ดวงจันทร์อันที่สองยิ่งใหญ่กว่าอีกอ้าว
เราจะทำลาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
ยุโรป
แตกหนึ่งสวยไม่สวย
นี่ ไปโดนแอฟริกาขอโทษครับ
เงี้ยว
เราจะทำลายยุโรป
นี่โลกร้อนโลกร้อนเพราะว่าโลกร้อน ช่วยด้วยมันเกิดภาวะโลกร้อน
เพราะว่าโลกร้อน
โอ้ ท่านพระอาทิตย์
เพราะว่าโลกร้อนแล้วก็เพราะว่าคนไทยใช้พลาสติกเยอะเกินไปถึงแหละ
ใช่คนไทยใช้พระอาทิตย์เยอะเกินไปทุย เป็นไงบ้างนะคะโลกแบนหน้าอาจจะทำโลกโดนัทไม่ได้ ตัดออกไปตอนที่ผมทำโลกโดนัทได้นะฮะ นี่นะผมทำใกล้เสร็จละมาดูกันเลย เงียบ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 หน่อย เงียบ นี่น้ำแข็งเลยเว้ย รีบกันเลย ว้า
อะไร
ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเรามาสำรวจโลกแบนกันนะฮะโอ้โห
เดี๋ยวก่อนจะทำ
เอ้ยผมจะมาพาไปดู Easter egg อีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชมไม่เคยรู้แน่นอนรับประกัน5ดาว5ดาวดาว5 5 5 ไปที่ระบบสุริยะนะฮะ
แล้วเลือก
นี่นะฮะเราเลือกไปนี่มันสามารถเลือกเลเซอร์ได้นี่
แล้วโลกประหลาดสุดท้าย
แล้วเราก็ เงียบก่อนนี่พอเรามาตรงนี้ใช่ไหม นี่เราก็เอาเลเซอร์ไปยิงที่พระอาทิตย์ตูม นี่
เฮ้ยโฆษณา
ดูซิจะเกิดอะไรขึ้นไหมเหมือนผมเห็นในคลิปมันจะร้อนขึ้น ท่านผู้ชมเห็นไหมเริ่มขยายตัวแล้วโอ้กลายเป็นสีขาวสวยมาก ตูมสักวันหนึ่งมันต้องระเบิดเชื่อผม นี่เป็นไง ไม่รู้สิ นี่พอเราเอาน้ำแข็งมายิงใช่ไหม นี่ มันก็จะเล็กลงนะฮะ ตื้อปื๊บปื๊บ
ออกจากระบบสุริยะจักรวาล
นะฮะ นี่เห็นไหมมันค่อยๆเล็กลงเล็กลงเล็กลง แล้วแค่นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย